ถ้าผมถามว่า ไอ้ที่มากันเยอะๆจะมาทำอะไรกันครับ แสดงว่าลูกสาวเรานี่สวยใช่ไหม ครับแล้วก็ จะนำอะไรมาให้นะ ให้กับบ้านหลังนี้ โอ้โหทองโดยเฉพาะมีเพชรเม็ดงามมาให้เลยฮะ เพชรเม็ดงามหมายถึงอะไรฮะ ดังน้องเน็ตน้องเน็ต ดังๆนะเอาให้เขาได้ยิน มาถึงบ้านแล้วตะโกนดังๆเลย
หนู น้องเอฟ ได้ยินไหมจ๊ะพี่มาแล้วนะคะ
บอกที่ว่ารักน้องเน็ตแค่ไหน
รักสุดใจเลยจ้ะ
ต้องรักเธอเท่าฟ้าสิ
ใจใหญ่กว่าฟ้าครับ
เมื่อกี้นี่ผมว่าน้องเน็ตเนี่ยเขาอยู่ในห้องเขาได้ยินแต่ว่าตะโกนอีกดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะ
หนู เนทพี่มาแล้วนะคะ
หนูนี่หมายถึงน้องเน็ตใช่ไหมจะเรียกเขาหนูใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้เป็นผู้ที่น่ารักเรียกเขาหนู
ขอทดสอบความรักก่อน อ่ะ ทีนี้เนี่ยเรารู้ว่าพี่เนทอ่ะเขาชอบร้องเพลงใช่ไหมเขาชอบฟังเพลงมากใช่ไหมคะทีเนี้ยเขาก็อยากให้พี่เบียร์น่ะร้องเพลงที่มันสื่อถึงพี่เนทหน่อย อ่ะเพลงเดียวก็ได้
โอ้ วันนี้เอารักรักก่อน
งานร้องเองได้แต่ร้องแทนแล้ว
วันนี้นะครับเป็นเรื่องงามยามดีเป็นวันถือว่าเป็นมงคล
ตลอดเวลาที่บอกกันมา
เจ้าบ่าวที่
มีเพลงอะไรที่ฟังแล้วนึกถึงบ้าง
ได้ทั้ง
เธอคนเดียวที่ฉันรอ
อันนี้รอเวลาอีกนิดนึงนะครับว่าพร้อมเป็นเจ้าบ่าวเมื่อไหร่
ครึ่งชีวิตนี้มาต่อ
ก็ให้ท่าน เข้ามาได้
หัวใจ
นะครับในช่วง
จำได้แค่นี้ป่ะ
นี้นะครับ เอาเลยขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะยังไม่ทัน
ก่อนจะเข้าไปอ่ะถ้าพี่เบียร์อยากเข้าไปอ่ะก็อยากเห็นพี่เบียร์กับเจ้าไอ้เพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยโชว์หมุนเอวแล้วก็เดินเข้าประตูต่อไปได้ไหม ขอแบบเพลงดังๆแล้วก็ให้แก๊งเจ้าบ่าวกับเพื่อนเจ้าบ่าวหมุนเอวเข้าไป ไม่ครูเบียร์บอกว่าไม่ไปประตูนี้นะ ถ้าไม่ครูเบียร์มันจะไม่ไปประตูนี้ใช่
จากประตูเทพธิดามาถึงประตูเทพบุตรโอ้ยเทพบุตรก็น่าจะคุยกันง่ายๆเด้อ อย่า อย่ายากนะครับ
ครับ อยากจะถามพี่เบียร์ว่าวันครบรอบที่คบกันกับพี่เน็ตคือวันที่เท่าไหร่ครับ
มันมันมีอยู่สองวันนะครับ
ครับผมเอาวันแรกครับ
ถ้าวันแรกจริงก็ต้องเป็นวันที่อ่า สิบสิบแปดธันวาครับ
อ่าสิบแปดธันวาครับอีกอีก
ครับผม อีกวันหนึ่งก็คืออ่าวันสิ้นปีครับสามสิบเอ็ดธันวาคม
อ่าอันนี้คำถามแรกคำถามที่สองครับชอบอะไรในตัวเจ้าสาวคนนี้ครับ
คือคือเนทนะเป็นคนที่แบบว่า มีจิตใจดีครับ แล้วก็เป็นทั้ง เป็นเป็นเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เป็นคู่คิดที่ดีและที่สำคัญคือ เขาเป็นคนที่น่ารัก
ครับผม ก่อนจะไปก่อนจะผ่านประตูนี้บอกรักเจ้าสาวดังๆได้ไหมครับ
หนู พี่รักหนูมากนะคะ
เจ้าสาวได้ยินไหมครับ เอาไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินอีกครั้งหนึ่ง
หนูจ๋าพี่รักหนูนะ
โอเค
โอเค
อ่ะประตูดอกรักนะฮะ
อันนี้คือภาษารักษาใจนะก็ให้เทพบุตร สองคนนะ ใน ทีมสีชมพูเอาแล้วอันนี้ สุดท้ายนะฮะเทวดา ตอนนี้มาเทวดาแล้วนะฮะเทวดาหญิงเทวดาชายอาจจะได้ผ่านสู่ประตูวิวาห์เชิญครับ
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ มาทำอะไร วันนี้มาทำอะไรคะ มาหาใครคะ
มา มาหาเมียครับ
อ่ะภาษาแรกเลยค่ะ
บองชู ถูกไหม
ใช่เหรอ
ใช่ครับบองชูภาษาฝรั่งเศสครับผม
ภาษาที่สองค่ะ
ขอเป็นภาษาของเอกน้องเนตแล้วกันครับ
อ่ะค่ะ
I love you baby
ภาษาสุดท้ายสิคะ
ไอ้ฮักเจ้าหลายเด้อ
สุดยอดครับ
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทานที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียมเทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว